ตอนนี้เราอยู่กันในเกมnikke เผื่อว่าใครยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้nikke ปล่อยตัวเกมเวอร์ชัน พี ซี ออกมาแล้ว สำหรับผมมันดีกว่าตอนเล่นใน Emulator มากๆ ภาพสวยกว่า ชัดกว่า เลือกหน้าจอได้ทั้งแนวตั้งแนวนอน กดคีย์บอร์ดช่วยได้หลายจุดใช้งานง่าย เล็งยิงก็ไม่ยากครับ เป้าขยับตามเมาส์เลย ที่เห็นว่าขาดไปก็คงจะมีแค่ปุ่มคีย์บอร์ดตอนบทสนทนาเท่านั้น ภาพประกอบในคลิปนี้เลยจะมีเมาส์วิ่งไปวิ่งมาให้เห็นนิดหนึ่ง ผมจะแปะลิงก์เวอร์ชัน พี ซี เอาไว้ให้ใน description นะครับ เนื้อเรื่องของกิจกรรมนี้จะเริ่มที่แอนเดอร์เซนเรียกทีมเคาน์เตอร์มาพบ เพราะพวกเขาตรวจเจอคลื่นพลังงานรูปแบบที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน พอสแกนพื้นที่ก็ได้แค่ภาพสีขาวกลับมา เขาเลยอยากได้ทีมลงไปตรวจสอบในภาคสนาม เพื่อเช็คว่าเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่นั้น และในภารกิจนี้เขาจะไม่สามารถส่งกำลังสนับสนุนได้ เพราะการส่งกำลังจำนวนมากเข้าไปในสถานการณ์ที่ไม่รู้ข้อมูลเลยเป็นเรื่องอันตราย แอนเดอร์เซนเลยมอบหมายภารกิจนี้ให้ทีมเคาน์เตอร์ที่เจอเรื่องหนักๆกี่ครั้งก็รอดมาได้เสมอ ตลอดการเดินทางครั้งนี้ทีมเคาน์เตอร์ไม่เจอเรื่องผิดปกติระหว่างทางเลย แต่พวกเธอกลับไม่สามารถใช้การสื่อสารระยะไกลและสแกนพื้นที่ได้ ทั้งที่อนุภาคอัลวามีค่าเป็นศูนย์ ซึ่งอากาศที่สะอาดขนาดนี้ไม่ได้พบเจอกันง่ายๆ แต่ในเมื่อไม่เจออะไรผิดปกติแอนนิสเลยคิดว่าทุกคนกลับอาร์คเลยดีกว่า แต่ราพี่ก็สังเกตเห็นคนกลุ่มหนึ่ง พวกเธอเลยเข้าไปดู คนกลุ่มนี้คือมาคิมะ เดนจิ พาวเวอร์ อากิ และฮิเมโนะจากเรื่อง ChainsawMan ที่กำลังสับสนว่าพวกเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แต่พอทีมเคาน์เตอร์มาถึง พวกเธอก็ยกปืนขู่ และบอกให้ระบุตัวตนทันที ซึ่งพวกเขาบอกว่าตัวเองเป็นนักล่าปีศาจของทางการแผนกพิเศษที่สี่ แต่ในโลกของนิเกะไม่มีชื่อหน่วยนี้ ราพี่เลยขอดูชิปยืนยันตัว แต่กลุ่มนักล่าปีศาจก็ไม่มีอีก บอกว่ามีแต่บัตรประชาชน พอคุยกันไม่รู้เรื่อง ราพี่ก็ไม่เชื่อ และพยายามบีบให้พวกเขาพูดความจริง จนสถานการณ์เริ่มตึงเครียดดีที่ผู้บัญชาการเข้ามาห้ามเอาไว้ และบอกให้ทุกคนกลับไปคุยกันที่อาร์คดีกว่า การที่ทีมเคาน์เตอร์เจอกลุ่มนักล่าปีศาจบนพื้นผิวกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะรัฐบาลกลางเคยยืนยันกับประชาชนว่าบนพื้นผิวไม่มีมนุษย์หลงเหลืออยู่อีกแล้ว ตอนที่พวกเขาประกาศยกเลิกการค้นหา แต่ตอนนี้พวกเขากลับเจอมนุษย์บนพื้นผิวที่เดียวห้าคน ถึงอย่างนั้นแอนเดอร์เซนก็ยังไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าพวกเขาใช่มนุษย์จริงๆหรือเปล่า เพราะเมื่อสแกนทั้งห้าคนผลที่ได้กลับกลายเป็นภาพสีขาวเหมือนตอนสแกนคลื่นพลังงาน จนดูเหมือนว่าพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ และยังไม่มีข้อมูลพวกเขาในฐานข้อมูลเลยอีกด้วย แม้แต่เสื้อผ้าก็ยังมีองค์ประกอบที่แตกต่าง และมีวิธีผลิตแบบที่พวกเขาไม่คุ้นเคย สังคมที่คนกลุ่มนั้นเล่าให้ฟังก็แตกต่างจากที่นี่มาก ไม่มีทั้งอาร์ค ไม่มีแรปเจอร์ ทำให้ถึงแม้ภายนอกจะดูเหมือนกัน แต่ภายในกลับแตกต่างกันจนไม่สามารถนำมาเทียบกันได้ แอนเดอร์เซนเลยคิดว่าห้าคนนี้อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวก็ได้ แม้ว่ามันจะฟังดูเพ้อเจ้อก็ตามโชคดีที่กลุ่มนักล่าปีศาจให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แอนเดอร์เซนเลยมอบหมายให้ทีมเคาน์เตอร์พากลุ่มนักล่าปีศาจไปเลี้ยงข้าวแล้วตะล่อมถามข้อมูลกลับมาให้ได้ซึ่งพวกเขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าตัวเองเป็นนักล่าปีศาจของทางการแผนกพิเศษที่สี่จริงๆยกเว้นมาคิมะที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยเพราะต้องไปประชุมกับเบื้องบนในฐานะผู้นำของกลุ่มนักล่าปีศาจในขณะที่แอนเดอร์เซนเดาว่านักล่าปีศาจน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวฮิเมโนะก็เริ่มคิดว่าพวกเธอกำลังอยู่ต่างโลกเหมือนกันและต้องหาทางกลับไปโลกของพวกเธอให้ได้แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังคุยเรื่องนี้กันอย่างเคร่งเครียดเดนจิกับพาวเวอร์ก็ดูจะสนใจอาหารตรงหน้าเพราะในโลกของนิเกะผู้คนกินเนื้อเทียมที่พวกเดนจิไม่เคยได้กินมาก่อนแต่แอนเดอร์เซนก็เข้ามาขัดจังหวะเพื่อมอบหมายภารกิจให้ทีมเคาน์เตอร์กับนักล่าปีศาจร่วมมือกันขึ้นไปบนพื้นผิวเพราะพวกเขาตรวจสอบเจอคลื่นพลังงานที่เหมือนกับกลุ่มนักล่าปีศาจซึ่งตอนนี้พวกเขาเรียกมันว่าคลื่นพลังงานดีแอนเดอร์เซนเลยบอกว่าทานอาหารกันเสร็จเมื่อไหร่ก็ให้ทีมเคาน์เตอร์พากลุ่มนักล่าปีศาจไปคลังอาวุธแล้วขึ้นไปพื้นผิวเพื่อตรวจสอบจุดที่มีคลื่นพลังงานได้เลยกลุ่มนักล่าปีศาจเลยจะได้เลือกอาวุธที่เหมาะสมของตัวเองมาคนละชิ้นเพื่อสู้กับแรปเจอร์โดยเฉพาะจะมีแค่อากิคนเดียวที่ไม่ได้เลือกเพราะอาวุธหมดซะก่อนและปืนพวกนี้ยังมีระบบจดจำรอยนิ้วมือทำให้เอาของคนอื่นมาใช้ไม่ได้อีกด้วยซึ่งในการต่อสู้จริงกลุ่มนักล่าปีศาจก็ทำผลงานได้น่าประทับใจ ฮิเมโนะใช้หน้าไม้ได้อย่างเชี่ยวชาญพาวเวอร์ถึงแม้จะดูเหมือนยิงมั่วแต่ก็ยิงเข้าเป้าตลอดเดนจีเองก็ฝีมือใช้ได้ราพี่เลยวางตำแหน่งใหม่ให้พาวเวอร์กับฮิเมโนะที่มีพลังโจมตีรุนแรงที่สุดอยู่แนวหน้าและอากิกับเดนจิเป็นกำลังเสริมเพื่อให้ทีมนี้เป็นระบบแบบห้าคนแต่พอเดินทางได้ไม่นานพาวเวอร์ก็เริ่มโวยวายเพราะเธอรู้สึกว่าตัวเองทำงานหนักกว่าเดนจิกับอากิตั้งเยอะและเธอก็เก่งจนไม่จำเป็นต้องมีกำลังเสริมอยู่แล้วด้วยพาวเวอร์เลยบอกว่าให้เดนจิกับอากิมาเป็นทาสรับใช้เธอซะจะได้ทำตัวมีประโยชน์พอทั้งคู่ปฏิเสธพาวเวอร์เลยบอกว่าทางงานให้ทั้งคู่ไปหาอาหารมาให้เธอก็แล้วกันไม่งั้นเธอจะไม่ต่อสู้แล้วแอนนิสเลยบอกว่าถ้าพาวเวอร์อยากหาอะไรกินก็ให้แวะพักกันก่อนแต่พาวเวอร์ก็ยังพานบอกว่าจะกินส่วนของเดนจิกับอากิเท่านั้นและจะกินให้หมดเลยด้วยแต่ถ้าทำแบบนั้นเดนจิกับอากิก็จะหมดแรงกันพอดีแอนนิสเลยต่อรองว่าจะให้พาวเวอร์กินมากกว่าคนอื่นๆก็แล้วกันทีมเคาน์เตอร์เดินทางกันต่อจนมาถึงพื้นที่ภารกิจและได้เจอกับแรปเจอร์ขนาดใหญ่ที่กำลังนิ่งสนิทอยู่ซึ่งพวกเขาคาดว่ามันน่าจะเป็นต้นตอของคลื่นพลังงานดีผู้บัญชาการเลยสั่งให้ทุกคนโจมตีเพื่อดูปฏิกิริยาแต่กระสุนทั้งหมดกลับเบี่ยงออกจากตัวของมันเดนจิเลยลองเดินเข้าไปใกล้แต่ก็เหมือนจะมีกำแพงบางอย่างที่มองไม่เห็นกันระหว่างพวกเขากับแรปเจอร์ปริศนาตัวนี้อยู่พอเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ผิดปกติมากราพี่เลยเสนอให้ทุกคนกลับอาร์คกันก่อนดีกว่า แรปเจอร์ตัวนี้ถูกตั้งชื่อว่า Gatekeeper อาร์คได้ส่งทีมวิจัยเข้าไปตรวจสอบแล้วแต่ไม่ว่าอะไรที่พยายามเข้าใกล้มันก็ถูกผลักออกมาหมดซึ่งแอนเดอร์เซนประเมินเวลาในการศึกษา Gatekeeper ว่าน่าจะใช้ประมาณสิบวันทีมเคาน์เตอร์จึงทำได้แค่รอเท่านั้นส่วนกลุ่มนักล่าปีศาจที่ผ่านมาพวกเขาก็ให้ความร่วมมือมาตลอดเลยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแอนเดอร์เซนเลยฝากนักล่าปีศาจให้เป็นส่วนหนึ่งของทีมเคาน์เตอร์ไปก่อนทำให้กลุ่มนักล่าปีศาจสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้หากผู้บัญชาการอนุญาตฮิเมโนะและชวนทุกคนออกเที่ยวเพื่อดูอาหารการกินที่นี่ว่าเป็นยังไงบ้างเธอเองจะได้หาเหล้าดื่มด้วยอากิก็จะหาซื้อบุหรี่เพิ่มเหมือนกันส่วนเดนจิกับพาวเวอร์ก็จะหาเนื้อกินกันต่อซึ่งนี่ก็คือตอนจบของเนื้อเรื่อง part ที่หนึ่งครับ